สวัสดีค่ะทุกคนคะเช้าวันนี้ก็มาพบกับมามี Oscar เหมือนเช่นเคยนะคะในเช้าวันพุธที่สี่ตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะวันนี้มามี Oscar ก็อัปเดตราคาข้าวเปลือกเหมือนเช่นเคยนะทั้งข้าวเก่าข้าวใหม่ทุกคนคะอัปเดตต่อเนื่องกันไปยาวๆเลยนะคะเชื่อจริงๆค่ะว่ากขสิบห้าเนี่ยต้องได้ราคาดีแน่แนวโน้มมาดีนะทุกคนค่ะเพราะว่าเห็นราคาทรงมาหนึ่งสัปดาห์แล้วนะคะหนึ่งสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็สัปดาห์นี้ก็กลางสัปดาห์แล้วด้วยนะคะก่อนอื่นมามีต้องขอขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะที่ร่วมกันคอมเมนต์นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มามี Oscar ด้วยค่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะอ่าเดี๋ยวเรามาดูราคาข้าวใหม่กันทุกคนค่ะนะใครเกี่ยวบ้างนะคะข้าวเจ้าสดค่ะราคาณวันที่สี่ตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตันค่ะคิดเฉลี่ยนะคะกิโลละสิบห้าบาทนะคะสวยๆแล้วทุกคนนะคะเท่าที่ดูเถ้าแก่เขาเนี่ยก็เปิดราคานี้รอกขสิบห้าเลยว่างั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูราคาข้าวในแต่ละจังหวัดนะสำหรับนาปรังค่ะข้าวเจ้านะคะปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะจังหวัดนครสวรรค์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทจังหวัดพิจิตร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทจังหวัดกำแพงเพชร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทจังหวัดกาญจนบุรี หนึ่งหมื่นสองพัน บาทจังหวัดพิษณุโลก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทจังหวัดสุโขทัย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทจังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาทจังหวัดเพชรบูรณ์ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทจังหวัดชัยนาท หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทจังหวัดอุทัยธานี หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทจังหวัดฉะเชิงเทรา หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทจังหวัดอุตรดิตถ์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทจังหวัดลพบุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทจังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทจังหวัดปทุมธานี หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทจังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาทจังหวัดอ่างทอง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาทจังหวัดราชบุรี หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทจังหวัดสิงห์บุรี หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาท รายการต่อมาค่ะข้าวเปลือกหอมมะลินะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ค่ะใครยังมีนะกะว่าพอกินก็ลองไปขายดูนะคะเหลือกินนะเนาะอ่ามาดูจังหวัดแรกกันเลยค่ะจังหวัดสุรินทร์นะคะ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทจังหวัดนครราชสีมา หนึ่งหมื่นหกพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทจังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทจังหวัดบุรีรัมย์ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทจังหวัดศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทจังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทจังหวัดมหาสารคาม หนึ่งหมื่น ห้าพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย บาท จังหวัดยโสธร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท จังหวัดอำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย บาท จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทค่ะ รายการต่อมาค่ะข้าวเปลือกปทุมธานีนาปลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ จังหวัดลพบุรี หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท จังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดชัยนาท หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดอ่างทอง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาท จังหวัดสิงห์บุรี หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท จังหวัดราชบุรี หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดกาญจนบุรี หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดปทุมธานี หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท จังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทค่ะ รายการต่อมาค่ะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ค่ะ จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย บาท จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย บาท จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท จังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รายการต่อมาค่ะ ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก นะคะ จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท จังหวัดอำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดมุกดาหาร เก้าพัน บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาท ต่อมาก็เป็นรายการสุดท้ายสำหรับวันนี้ค่ะ ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละนาปรังนะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาท และจังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ทุกคนค่ะมามีได้นำเสนอจบลงไปแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนี้จากกรมการค้าภายในขอขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มามี Oscar นะคะสำหรับข้าวเจ้าสดนะข้าวเจ้าดอนี้นะคะ ทุกคนค่ะรับซื้อที่ลานรับซื้อข้าวนะคะลุงหมูพืชผลนะคะ หรือว่าสหกรณ์การเกษตรอำเภอกุสุมาลย์จังหวัดสกลนครก็เปิดรับซื้อนะคะ ใครมีก็ไปขายได้นะคะนะอ่าวันนี้ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนแล้วพบกันในวันพรุ่งนี้บ๊ายบายขอบพระคุณทุกคนมากค่ะ